สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้วันจันทร์มาละเลาะตลาดดอนทอยค่ะ วันจันทร์ที่สิบเอ็ด วันจันทร์ที่สิบหนึ่ง สองห้าหกสอง วันจันทร์ที่สิบหนึ่ง มีนา สองห้าหกสอง กำลังเอามานะ กำลังต่อราคากัน
ได้เลย
ค่ะ
ขายมันได้หลายนะ
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
ต่อรองได้
ต่อรองได้ สองหมื่นแปด สองหมื่นแปด สองหมื่นสอง โอ้ตัวนี้เรานอนนะ สองหมื่นห้าห้าร้อยนี่นอน บ่ยืนเลย สีแดง โทรหาคนชื่อดาวได้ค่ะศูนย์หกหนึ่งหกห้าสองห้าสามสี่ห้า งัวสามตัว คุยกันได้ โทรคุยกับคนชื่อดาว
ว่าเล่ไม่น่าอยู่ขอก
งัวเลยบอกคะ
ครับ ถ้า
แม่นางบ่
แม่น
มีคนหนึ่งนะคะคนมาถามอยากได้งัวแม่นอันแม่นางเลยว่าซั่น โอ้สาวอัน สาวไฟฟ้า โอ้ จ้าจ้าสวัสดีจ้า
แม่บุญค่ะ
สามสิบห้าแม่รู้ โอ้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 จะมาถ่ายรูปอ่ะ
อย่ามาสามขายกล้วยตัวนี้ นี่นี่ค่อยรอ ไปใต้ไปละสามพันอยู่ ขึ้นเอาไปสี่พันเท่านั้นเลย ไปสองพัน ขายมาได้ ไม่จะพอจะแยก
กำลังต่อกันอยู่ ปลายมันสองพันสามพัน ขายเบิดแล้ว
ขายโคมนึงเลย
ขายคอมมึงล่ะ
เขาโทรหาเมื่อนั้น ใช้เราเอสไปได้โทรหา
บอกคะ
ผมก็เลย โอ้ยว่า โคมนี่เนาะ
คะ
ขายแล้วว่ะผมมองมูหูนะนะ
ค่ะ คะ โอ้อากาศเย็น ขอโทษขออภัย อากาศเย็นละไอเนี่ย ใส่ของผู้ใด
จักครับของผู้ใดมานี่เจ้าบ่
ของไทยอันนี้งัวอันนี้
โอ้ไปขาย ขายควายบ่
ไปขายควาย ไปขายควายหัวสัน
โอ้หมออย่างนี้ บ่ซื้อวันอะไรเหรอจักชื่อบ่ ฮะ
โอ้อันนั้นคืออารมณ์รถบ่นะกำลังอารมณ์รถบ่ โอ้ อารมณ์รถ ลายเสือเจ้าของไปขายควายว่าสัน โอ้ยฉันนำไปอัน โซนควายก่อน เจ้าของไปขายควายแล้วนะ เจ้าของก็บ่อยู่ เอาทั้งงัวทั้งควายมาขาย ห้องเราได้ในแยกบ่ได้นี่
ห้องสามสิบห้าร้อย
สามสิบห้าห้าร้อย ก็พอเท่ากันนะ สามสิบห้าห้าร้อย
สีโบส
สีโบส สามสิบห้าห้าร้อย โทรหา คนซื้อคิวเลยค่ะพันนา ศูนย์เก้าแปดหนึ่งหกสี่แปดหนึ่งสามห้า โทรคุยกันได้
อ้วนดีง่วน
เนาะ
ว่ามันง่วเกียน
ว่าเป็นง้อเจียนติเท่ากันเลยติ
แม่น ขายหรอ
สามสิบห้าห้าร้อย มีแต่รถ รถเตรียมขนกลับ ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กิตติมา สาวบ้านดอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ